สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สำหรับประเด็นวันนี้เราจะพูดถึงลุงพล ลุงพลโปรยทานเข้าร้านแม่น้องชมพู่ ต้องเหยียบย่ำกันไปถึงไหนถึงจะพอใจ งานนี้งานเข้าลุงพล ก็มีช่อง YouTube ช่องหนึ่งได้เสนอข่าวลุงพลโปรยทานเข้าร้านแม่น้องชมพู่ ก็มีแฟนคลับ FC ของแม่น้องหรือทางผู้สูญเสีย ได้แชร์ลงไปในกลุ่ม และถามคำถามว่า มันจะเหยียบย่ำกันไปถึงไหน ชื่นชมกันลงไป สุขสมให้เต็มที่ รอวันนั้นมาถึงแล้วจะเดียวดายในศาลพอโพสต์นี้ได้เผยออกไปแค่นั้นก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์กันต่างๆนานา คอมเมนต์แรกก็บอกว่า อยากให้ตำรวจ จับคนร้าย ในวันพรุ่งนี้เร็วๆนี้จะด่ามันให้สะใจเลย คอมเมนต์ที่สองบอกว่า กฎหมายมันไม่ผิดแต่กฎหมายมันผิดที่จริยธรรมคุณธรรมอย่างชัดเจน วันนี้คุณจะเด่นจะดังหากวันนั้นมาถึง อย่าร้องนะครับ เพราะธุรกิจและบทละคร รวมถึงผู้กำกับ คนเขียน สิ่งที่ทุกๆคนทำต้องได้รับผลกรรมของแต่ละคนครับ จับตาดูแล้วกันครับแต่ยังไง ขอให้คนที่สูญเสียสู้ไปนะครับ ทุกคนในกลุ่มนี้จะยืนเคียงข้างและเติมเต็มเสมอครับ และตลอดจนกว่าจะได้ตัวคนร้ายตัวจริงคอมเมนต์ต่อไปบอกว่าเขาทำอะไร ก็ปล่อยให้เขาทำไปค่ะ เราก็ทำมาหากินตามปกติ ปล่อยเขาเถอะค่ะ ปล่อยวางครับถ้าเขาทำเหมือนเหยียบย่ำอีกหน่อยสิ่งที่เขาทำมันจะกลับมาหาตัวเขาเองหนีอะไรก็หนีได้ แต่หนีกฎแห่งกรรมไม่ได้หรอกครับ คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ยกย่องคนผิดดูได้จากการกระทำอะไร เวอร์วังมากๆเกินจากคนไม่มีแล้วมีสุรุ่ยสุร่ายเกินไป ทำบุญบ้าน ก็นิมนต์พระ หรืออยากทำทานก็แจกของเด็กๆอันนี้งานอะไรก็ไม่รู้มั่วไปหมดละครับ งานอะไรของเขาทำไมต้องโปรยเงินโปรยทานอย่างกับงานศพล่ะครับ บ้านของเขานี่แหละก็ว่ากันไปนะครับ เขาคิดว่าเป็นซุปเปอร์สตาร์มั้งทำไม FC ไม่ทำละครให้เขาเล่นคู่กับเมียจะได้รู้ว่าเรตติ้งเป็นไงบ้าง แต่เราว่าเจ๊งฮ่าฮ่าฮ่า YouTube ก็ตีเสนียดเข้าร้านซักก็ไม่รู้อ้าวเอาน้ำมนต์มาล้างซะหน่อยครับล้างออกหน่อยนะแม่จ๋า คอมเมนต์ต่อไปบอกว่า ทำเป็นตื่นเต้นแค่หว่านเงินโปรยทานไปข้างในก็แค่เงินเหรียญบาทเหรียญเดียวน่าจะหว่านให้ FC ตัวเองนะลุงพล คุณแม่ขาอย่าเงียบนะคะเข้าไปพบผบ.ตร.เลยค่ะ ทุกคนถ้ารู้จักรับความจริงสังคมก็จะสงบ ถ้าไม่รู้จักรับความจริงสังคมก็จะวุ่นวาย ถ้าไม่มีกรณีน้องชมพู่เสียชีวิต ก็จะไม่เกิดสิ่งต่างๆเกิดขึ้นและตำรวจยังจับคนร้ายที่ทำร้ายน้องยังไม่ได้ แต่พ่อได้รับเงินบริจาคทั้งเปิดบัญชีทางตรง จนสามารถขายของออนไลน์ได้ คนได้รู้จักลุงกับป้าได้เป็นดารามีค่าตัวรายรับรายได้และมีคนสงสารมากมาย ต้นเรื่องก็คือน้องชมพู่เสียชีวิตนั่นเองค่ะ แล้วมีใครทำเพื่อน้องชมพู่จริงจังบ้างในการหาตัวคนร้ายที่ทำน้อง ไหนใครรู้มาบอกบ้าง ก็เห็นมีแต่ตำรวจที่ทำงานอย่างหนักในคดีน้องชมพู่แถมดูหมิ่นดูแคลนการทำหน้าที่อีก รู้จักยอมรับความจริงว่า ต้นเรื่องคืออะไร สังคมก็จะไม่ได้ขัดแย้งกันครับ ฝากถึงคนร้ายที่ทำร้ายน้องใกล้เวลาเปลี่ยนที่นอนฝากถึงพยานเท็จไม่ได้เจอกันที่สวนยางก็ว่าเจอออกมาสารภาพซะใครทำอย่างน้อยได้กันเป็นพยานอย่าหมกตัวเงียบเมื่อใดตำรวจจับคนร้ายได้ท่านคือพยานเท็จ ผมคิดว่าตรงที่ว่าไม่ได้เจอที่สวนยางหมายถึงใครเอ่ยเพราะสองฝ่ายก็ว่าเจอกันที่สวนยางนะ แค่เวลาไม่ตรงกันแสดงว่าพูดถึงกรณีไหนคะ ถ้าพูดถึงพยานในสวนยางข้างบนที่ไปวัด GPS มีแม่ป้าลุงม็อกน้าถอน มีช่วงหนึ่งที่แม่บอกจะไม่เป็นพยานจุดนี้แล้วชักสงสัยเหมือนกันนะว่าตกลงจุดนี้มีพยานเท็จจริงหรือส่วนด้านล่างที่เจอกันในสวนยางที่พ่อแบมบอกเวลาเจอกับลุงช่วงเวลา 9 โมงกว่า แต่ลุงบอกว่าเจอช่วงเวลา7 โมงกว่า สรุปข้างล่างจะเป็นพยานเท็จหรือจริง สรุปคือทั้งบนและล่างในสวนยางจะมีพยานเท็จและพยานจริง และจะมีการทำลาย ความน่าเชื่อถือของพยานด้วยไหม น่าคิดและน่าสนใจมากค่ะ ก็มีแม่น้องลุงม็อกที่ว่าไม่เจอใครเลย หรือเจอหรือไม่เจอคะ อันนี้สับสนมากนะคะ ขอถามหน่อยค่ะ สวนยางที่เขาไปวัดกัน และแม่บอกลุงกับป้า ลงมารอ ตีนเขา และแม่ไปวัด ที่ต่อเองคนเดียว อยากรู้ว่า ตีนเขากับจุดน้องหายไกลกันไหมคะ และตีนเขากับไร่มันไกลกันไหมคะ หรือคนละที่กันเลย หรือว่าไม่สารภาพก็ได้ เพราะตำรวจเขารู้หมดแล้ว ว่าใครไม่ได้เจอที่สวนยางพารา และก็ได้มีชาวโซเชียลท่านหนึ่งได้ออกมาโพสต์ลงใน Facebook โดยมีข้อความว่า ตำรวจบอกว่าเป็นคนใกล้ตัว หรือคนอื่นบังคับ แต่คนใกล้ตัวคนสุดท้ายที่บอกเจอน้อง คือบ้านหลังที่เกิดเหตุที่น้องไปเล่นดิน จากการตามข่าวเคยบอกนักข่าวว่า เจอน้องก่อนจะไปเกี่ยวหญ้า แล้วน้องขอไปด้วย แต่ตัวเองไม่ให้ไป แต่ไม่มีพยานเห็นเหตุการณ์ คือแค่สงสัยเฉยๆนะคะ ว่าคนนี้จะมีส่วนรู้เห็น หรือเกี่ยวข้องกับที่เด็กหาย และเสียชีวิตหรือเปล่า แค่สงสัยเฉยๆนะคะ ภายหลังที่โพสต์นี้ได้เผยแพร่ออกไป ก็ได้มีชาวเน็ตออกมาแสดงความคิดเห็นกันอย่างมากมายเช่น เคยบอกข่าวที่พระบางรูปท่านบอก นั่งสมาธิ เห็นผู้ชายอ้วนผอม2 คนที่พาน้องไปค่ะ แค่คำพูดและความฝันไม่สามารถใช้ในสำนวนได้ ถ้าไม่มีหลักฐานทำอะไรใครไม่ได้ครับ เข้าใจค่ะ ตำรวจไม่มีหลักฐาน ก็จับแม่ไม่ได้ค่ะ มันน่าจะยอมรับสารภาพได้แล้วเนาะ ไม่โดนประหารหรอก อย่างดีก็แค่จำคุกตลอดชีวิต เดี๋ยวก็ลดโทษ โน่นนี่นั่น เดี๋ยวก็ได้ออกค่ะ ประเทศไทยเรา นี่คือคนใกล้ตัวและใกล้น้องที่สุดในวันน้องหาย และน้องก็หายตรงบ้านหลังนั้นด้วยครับ อันนี้เป็นความคิดเห็นจากชาวโซเชียลนะครับ ขอบคุณมากครับ